ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมคะช่วงเวลาแบบนี้รับรองความบันเทิงเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาขยี้กันวงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะวงการละคร ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าไอ้พิษโควิด -19 เนี่ยมันทำให้ละครหลายๆเรื่องต้องเบรกอีก หยุดชะงักไปในทันที เพราะอะไรเพราะว่าละครถ่ายทำไม่ได้ไงคุณผู้ชม ถ้าใครเนี่ยนะไปฝืนถ่ายทำเนี่ยละครและเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆทำให้คนติดเชื้อโควิด -19 จะทำอย่างไรทำให้ละครในบ้านเราค่ะคุณผู้ชมขาก็เบรกชะงักหยุดในทันที หยุดถ่ายทำและหยิบละคร rerun เก่าๆนำมา on air ซึ่งละครหนึ่งเรื่องที่ถูกพิษโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรกๆค่ะสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดา เรตติ้งกำลังมาแรงมากๆแต่สุดท้ายต้องเบรกกลางคันเพราะอะไรเพราะว่าทางผู้จัดพี่ชอตสายทิพย์ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าละครกระเช้าสีดาเนี่ยเป็นละครที่ถ่ายทำไป on air ไปทำให้การถ่ายทำยากนิดหนึ่งและการเบรกหยุดชะงักของไอ้โควิด -19 ทำให้กองละครเนี่ยต้องเบรกใช่ไหมในส่วนของการถ่ายทำก็ต้องหยุดก็ต้องเบรกไปด้วยมีการประกาศชัดเจนค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้แฟนละครเนี่ยหัวใจ เกือบเดาะกันไปเลยทีเดียวเพราะว่ากำลังสนุกกำลังมันเลยยายรำนำกับยายน้ำพิงเนี่ยกำลังตีกันฟาดฟันกันอย่างสนุกสนานแต่เบรกเอียสเอาละครเรื่องอื่นๆมาแทนแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้มีภาพปล่อยออกมาแล้วค่ะว่าละครเรื่องนี้นะกระเช้าสีดากำลังจะได้กลับมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งเอาเย่ ดีใจกันมากๆค่ะหลายๆคนก็บอกเลยนะว่าเฮ้ยรอแล้วอยากดูแล้วอยากดูละครเรื่องกระเช้าสีดาแล้วและที่มากเป็นมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขานั่นก็คือในส่วนของดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยเขาก็ดีใจมากๆได้กลับโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นก็คือการแสดงและก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะดาราแต่ละคนตอนนี้เนี่ยเขามีการโพสต์ภาพในอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นคุณนุ่นวรนุชรับบทเป็นน้ำพิงนะคุณผู้ชมค่ะคุณนุ่นก็ทุ่มเทสุดแรงสุดพลังคุณนุ่นมีการโพสต์ภาพกับคุณก๊อตจิรายุในเรื่องเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นกัน ต้องบอกแบบนี้หนุ่มก๊อตจิรายุเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่แบบสุภาพบุรุษแล้วไปดามใจคุณน้ำพิงนะคะคุณก๊อตจิรายุเนี่ยรับบทเป็นอัมพลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่า ก๊อตจิรายุเนี่ยโด่งดังจากละครเรื่องนี้อย่างมาก จนได้รับขนานนามว่าเป็น สามีแห่งชาติค่ะคุณผู้ชม สามีแห่งชาติเพราะอะไรหลายๆคนบอกว่าอยากให้ก๊อตจิรายุมีเป็นร้อยเป็นล้านคนในโลกนี้ เพราะเป็นผู้ชายที่น่าทนุถนอมเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษและโรแมนติกอย่างมาก รวมไปถึงนักแสดงอีกคนหนึ่งไม่พูดชื่อเขาไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องกรีนอัษฎาพรนะคะ สาวคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ หลังจากบอกตัวเองว่าฉันจะเป็นนักแสดงอิสระ มีบทบาทละครร้ายเรื่องติดต่อเข้ามาท้าทายมากๆ หนึ่งในนั้นเนี่ยกระเช้าสีดาบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาน้องกรีนเนี่ยรับละครเรื่องนี้ในทันทีรับบทเยรำนำมันรสมากค่ะคุณผู้ชม เล่นได้ร้ายถึงใจมากๆ จนหลายๆคนเนี่ยอยากจะเอาเปลือกทุเรียนนะไป ตบหน้าลำนำกันเลยทีเดียว ซึ่ง ถือว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แจ้งเกิดกับน้องกรีนอัษฎาพรอย่างมาก และหลายๆคนยังตราตรึงยังพูดถึงอยู่นะหนึ่งคนอีกหนึ่งคนในนั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะนั่นคือคุณปีเตอร์คอปดาลาดอรับบทเป็นคุณลือ คุณลือเนี่ยนะ ก็เป็นตัวแปรสำคัญอย่างไร รอดูแล้วกัน เพราะว่าละครเรื่องกระเช้าสีดาค่ะคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้จะกลับมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมละครกันอย่างกลมกล่อมอย่างแน่นอน เพราะว่าทางผู้จัดเนี่ยนะเตรียมและเตรียมวางแผนในการถ่ายทำละครเรื่องนี้ในภาวะโควิด -19 แบบนี้ เราจะต้องรอดไปด้วยกัน รวมไปถึงกองละครทุกๆเรื่องจะต้องรอดไปด้วยกัน และเราเชื่อแน่ว่าละครไทยหลังจากที่กลับมาถ่ายทำใหม่เนี่ยนะการพัฒนาในมุมกล้องในมุมมองต่างๆ น่าจะเข้มข้นและสนุกมากขึ้น ฝากติดตามด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับละครเรื่อง กระเช้าสีดานะไม่ว่าจะเป็นน้ำพิงรำนำคุณลือหรืออัมพลและเล็กซี่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเขาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากด้วยละกันวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage มายาไลช่วงเวลา 17:30 น.ในส่วนของ YouTube ค่ะคุณผู้ชมขาสามารถกด Subscribe ไปได้เลยนะ ที่ Maya Hot News รวมไปถึงดูกันสดๆ ชมกันสดๆ ผ่านหน้าจอแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง 52 นั่นเองค่ะ หรือกดรีโมทตัว D-Dog ภาษาอังกฤษนะคุณผู้ชม รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว เล็กซี่ขอตัวไปดูการถ่ายทำละครเรื่องกระเช้าสีดาก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ